น้องวันนี้เราก็อยู่ที่ Only Yesterday เหมือนเดิมกับเมดพลอยหันหน้ามา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นางก็แมนเวอร์วันนี้นางมาถ่ายรูปนะคะแหม วิดีโอวิดีโอ มาโปรโมทหน่อยเร็ว
วิดีโอ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Only Yesterday มาถ่ายรูปกัน ดูตู้เค้ก
จับกล้องได้เลยกล้องกูชัดอยู่
วันนี้จะมีเค้กชาเขียว
พลอยไม่ไม่
สตรอเบอรี่เครปเค้ก
แป๊บนึงนะคะลุกไม่ได้
banana chocolate cake มีลาวาเค้กแล้วก็บลูเบอรี่ชีสพาย
มันน่ากินจริง
ค่ะ60 บาท up เครื่องดื่มก็อร่อย อร่อยหมดค่ะ พี่เปาได้ยินไหมคะ มันอร่อยมาก
มึงอย่าย้ำมึงอย่าย้ำ
ก็ไม่มี maid แล้วนะคะ วันอื่นต้องให้พี่พนักงานคนอื่นแต่งแทน วันนี้แต่งมาแบบโปรโมทร้านให้
อ่าฮะ
มีของเล่นด้วยตรงนี้ตรงนี้
คอนโดไม้เหรอ เพื่ออะไรอ่ะ
บรรยากาศน่านั่งนะคะ มีหมีตัวใหญ่ด้วย
วันนี้คนเยอะนะ ตากล้องเขาก็เต็มร้านนะคะ วันนี้แหม น่ารัก พลอยปิดหน่อย
บ๊ายบาย
ปิดคลิป บาย บาย